สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับ ญี่ปุ่น ห้าโมงห้าสิบแล้วจะหกโมงแล้วนะครับ เลิกงานห้าโมงครึ่ง ออกจากบริษัทมาแวะสวนนะครับ ใช้เวลาประมาณสิบห้านาที เลิกงานปุ๊บก็แวะสวนปั๊บเลยนะครับ จะมาเก็บกระเทียมนะครับ แปลงอื่นเขาเจ้าเก็บหมดแล้ว เมื่อวานฝนตก อย่ามันเน่านะครับ เดี๋ยวมันจะเน่า จะมาเก็บกระเทียม เปลี่ยนรองเท้าก่อน เตรียมอุปกรณ์เปลี่ยนรองเท้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเก็บกระเทียมนะครับพี่น้อง บ่เก็บเดี๋ยวมันจะเน่านะครับ ต้องรีบเก็บ แปลงอื่นเขาเจ้าเก็บไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ กระเทียมปลูกปีแรกนะครับ ปลูกปีแรก แห้งไปแล้วนะครับ พร้อมเก็บแล้วนะครับ แห้งไปแล้ว ทดลองปลูกปีแรก ซื้อมาปลูกกิโลหนึ่งนะครับ ที่มาเก็บเบิ่งว่าผลผลิตจะเป็นจั่งใด อันนี้หอมแดงนะครับ หอมแดงใหญ่ล้มหมดแล้ว หอมแดงก็น่าจะได้เก็บแล้ว เดี๋ยวจะมาเริ่มเก็บจากกระเทียมก่อนนะครับ จะเก็บใส่ตะกร้าเลยนะครับ คิดว่าน่าจะได้ขุดก่อน เพราะถ้าดึง ดึงเลยย่านมันขาดนะครับ จิบ่ได้หัว เอาสกอบขุดเอา ได้ผลอยู่นะครับพี่น้อง พอได้อยู่นะ หัวบ่ใหญ่ปานใดก็พอได้อยู่นะครับ ตัดหากมันน้ำก่อน ตัดหากพร้อมนะครับ โอ้ยเลี้ยวบ่เห็นเนาะ โอ้หัวนี่ใหญ่อยู่นะครับ หัวนี้หัวใหญ่อยู่ ใช้ได้ใช้ได้ หัวใหญ่อยู่นะครับ หัวอันพายุเข้านะครับ ฝนตกเบิดมือเบิดคืนเลย ตกทั้งวัน หยุดงานพร้อมนะครับ แต่ว่าเขาตะหางมันนะครับ บ่ได้มาเป็นลูก โอ้หัวนี่แห้งใหญ่ครับพี่น้อง เขี่ยดินออกด้วย คันบ่ฟ้าวเก็บก็ย้านมันเน่านะครับ เพราะว่ามันแห้งหมดแล้ว ได้สามหัวแล้วนะครับ หัวที่สี่ เก็บเบิดนี่สิได้พอโลปะ ได้อยู่ดอกเนาะพี่น้อง มันเป็นหัวให้อยู่ แต่ว่าบ่ใหญ่ปานใด คิดว่าคุ้มอยู่ ซื้อมาหนึ่งกิโล ปลูกได้แปลงหนึ่งนะครับ หนึ่งกิโล กระเทียม บางหัวดึงไปก้อนแล้วนะครับ ทดลองดึงเบิ่ง มันขาด หัวฟังดิน คอยเก็บไปเนาะครับ มาผู้เดียว เลิกงานก็มาเลย โอ้ ตัวนี้ต้นใหญ่ โอ้ หัวใหญ่อยู่นะครับ สมกับเป็นต้นใหญ่อยู่ หัวนี้กีบใหญ่ คิดว่าน่าจะใหญ่สุดในสวนนะครับ เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆ อาจจะมีใหญ่กว่านี้อีก เขาท่าอยู่นะครับ ทดลองปลูกปีแรกกับเขาท่าอยู่ ปลูกแบบจริงจังเลยครับ ทดลองปลูก ซื้อปุ๋ยมาใส่ให้อย่างดี หัวนี่เปื่อยนะครับ กินไม่ได้ ขนาดโรยปูนขาวอยู่นะครับ ใส่ขี้เลื่อยปั้นดิน ขี้วัวโรยปูนขาวพร้อม แต่ยังเปื่อยอยู่นะครับ ใกล้สิพอโลแล้วครับ ปีนี้ก็จะปลูกอีกนะครับ ช่วงหนาวพู้นแหละ พระเจ้าพาปลูกช่วงหนาว ใช้ได้ใช้ได้ หัวนี่ก็ใหญ่อยู่นะครับ เข้าท่าเข้าท่า เมื่อใดเลิกงานเร็วกับแวะเข้าสวนนะครับ ได้มาเบิ่งก็ดีใจแล้วนะครับ แวะมาเบิ่งผัก เบิ่งหญ้า หญ้าก็ขึ้นเร็วเร็วฝั่งนี้ถอนไปแล้วเหลือฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งติดถนนยังไม่ได้ถอนหญ้าเลย จะเอาทันบ่เริ่มใหญ่แล้ว เสียดายหัวนี้จังเลยเน่า แห้งจัดดึงออกมาก็ขาด หัวนี่ก็ใหญ่อยู่นะครับ เออ นี่แต่หัวใหญ่ๆ โอบาซังบอกว่าปีหน้า ซื้อแบบแพงๆกีบใหญ่ๆมาปลูกมันก็จังหัวใหญ่ว่าซั่น หัวใหญ่อยู่นะครับ ปลูกกระเทียมในญี่ปุ่นนะครับ ปลูกกินเองไงนะครับซื้อเพิ่นมันแพง ซื้อมาปลูกกับแพงนะครับกัดฟันซื้อ ทั้งย่านมาติดหัว บังเอิญปลูกปีแรกทั้งย่านทั้งคืน ติดหัวให้อยู่ ก็ดีใจอยู่นะครับภูมิใจ แพงนะครับกระเทียมญี่ปุ่น กิโลละ สองพันห้าร้อย เยน สองพันเก้าร้อย เยน กระเทียมใหม่นะครับ กระเทียมใหม่แพงกว่ากระเทียมเก่า โอ้อันนี้ก็ใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่ หัวใหญ่หลายหัวแล้วนะครับเนี่ย ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ โอ้ย ขาดอีกแล้ว ดึงอย่างเดียวว่าอะไรนะครับ ขาด ต้องเอาสกอบหน่อยคูดพร้อมนะครับ ยังเปียกอยู่ มันขาด สองหัวนี่ก็ใหญ่นะครับ ทาอยู่ ตอนแรกก็ชั่งใจอยู่นานเหมือนกันนะครับ จะปลูกดีไหม มันจะติดหัวหรือเปล่า เอ้า ขาดอีกแล้ว ขาดอีกแล้ว หัวใหญ่มากเลย ปลูกแล้วถ้าเกิดมันไม่ติดหัวนี่ก็ไม่คุ้มนะ เพราะ ซื้อพันธุ์มาปลูกมันแพง คิดไปคิดมา เอ้า กัดฟันซื้อ ลองดู หอมหัวใหญ่ยังเป็นหัวเลย กระเทียมก็ต้องเป็นหัวเหมือนกัน ก็เลยซื้อมาปลูกนะครับ ใส่ปุ๋ยให้อย่างดี ลงทุนซื้อปุ๋ยเม็ดนะครับ เฉพาะ หอมกระเทียม พวก เผือกพวกมันนะครับ ประเภทเดียวกัน พวกลงหัว ใช้ปุ๋ยเดียวกัน หกโมงแล้วนะครับ เสียงออดดังแล้วหกโมงแล้ว ใครอยู่หนาฮ้อน พระอาทิตย์ยังบ่ตกนะครับ ยังมีแดดอยู่ บ่มืด ค่อยเก็บไปนะครับ โอ้ยขาดอีกแล้ว เพื่อหลงดึง ดึงแห้งไรอ่ะต้นขาด กระเทียมกระเทียมนี่นี่คือ ของโอบาซังแกเก็บไปแล้วนะครับ เพิ่นเก็บก่อนฝนตก ฝนตกเมื่อวานเพิ่นเก็บไปก่อนเลย เพิ่นโทรหาอยู่นะครับ บอกว่าให้รีบมาเก็บกระเทียมต้นมันล่มหมดแล้ว บ่ได้มานะครับเฮ็ดงาน ทำงานไม่ได้มา โดนฝนเมื่อวานเนี่ย ซื้อมากิโลหนึ่งทั้งแปลงนี้น่าจะได้ ถึงห้ากิโลหรือเปล่า ถึงสามโลไหมเนี่ย ห้ากิโลเยอะไปสามโลถึงหรือเปล่าไม่รู้ หัวใหญ่โอ้ภูมิใจ ดีใจแห้งพี่น้อง แห้งย่านเสียเงินเปล่านะบอกมาแล้วก็ได้ เฮ้ยหัวใหญ่ดีไปยังไม่ถึงครึ่งเลย ยังไม่ถึงครึ่งแปลงเลยครับ พุดกระเทียมบอกแล้วว่าจะปลูกมันมาท่านแต่ว่าที่ พักหน้าดินไว้สักเจ็ดมื้อนะครับ จะพักหน้าดินไว้สักเจ็ดวัน อันนี้ก็เน่าโอ้เสียดายจัง หัวใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวจะใส่ขี้เลื่อยใส่ขี้วัว ปั้นดินไว้ ต้นมันซื้อมาปลูกก็ออกแล้วนะครับ มันออกต้นแล้ว ฝังไว้แน่นกระสอบขี้เลื่อย แต่ว่าที่ปลูกยังบ่มี รอแปลงนี่ มันก็สิเป็นหัวบ่บุครับ ปลูกใส่อัน แปลงกระเทียมนี่ ข้าเจ้าว่าให้ปลูกสลับประเภทหัวกับประเภทกินใบ ทรงบ่คือเนี่ย แต่ว่าเพาะไว้แล้ว โอ้ต้นน้อย ต้นน้อยกับหัวน้อย โอ้ร่วงอยู่ ขาดแล้ว หัวใหญ่หัวใหญ่หัวใหญ่ พระเจ้าเลิกงานล่ะ มอเตอร์ไซค์ โอ้อันนี้ต้นน้อย ต้นน้อยขึ้นสามกีบ โอ้เป็นกระเทียมโทนครับ กีบน้อย เป็นกระเทียมโทน นึกว่าที่ว่าติดหัว กีบน้อยๆนะครับฝังไว้ปลูกไว้ คิดว่ามันกีบน้อยย่ามันบ่ออก โอ้ยน้ำก็มี มันกินยังอยู่แป้งกระเทียมนี่ หญ้าก็มีถอนหญ้าไปน้ำนะครับ หัวใหญ่หัวใหญ่ดีใจภูมิใจดีใจแห้งครับ อาทิตย์ก่อนโอบาสั่งเพิ่นมา เพิ่นมาบอกให้เก็บนะครับ ต้นมันเริ่มแห้งแล้ว เพิ่นก็เลยดึงให้เบิ่งก่อน เพิ่นเก็บให้เบิ่งว่าเออหัวประมาณนี้แหละเก็บได้เลย เพิ่นก็ว่าโอ้เก่งเก่งเก่งว่าซั่นอุไม้อุไม้ว่าซั่นเพิ่นว่า ปลูกกระเทียมเป็นหัวพร้อม ของเพิ่นก็ปลูกนะครับแต่เพิ่นปลูกบ่หลาย ปลูกครึ่งแปลง ขาดอีกแล้ว เก็บใบมันออกนะครับ เวลาปั้นดินไอ้ มันค่อยบ่ เข้าใบปั้นใบพัด แล้วบ่เนาะฮอดทุ่มหนึ่งนี่ ค่อยเก็บไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะสรุปยอดให้ดูที่หลังนะครับอันนี้เก็บไปก่อน เดี๋ยวมันจะบ่เสร็จนะครับ มันหกโมงแล้ว หกโมงเย็นแล้ว ได้กระเทียมโทนอีกแล้ว กีบเล็กก็เป็นกระเทียมโทน โอ้ย ขาดอีกแล้ว ใกล้แล้วครับใกล้ถึงครึ่งแปลงแล้ว โอ้ย ต้นมันเปียกนะครับฝนตกใส่เวลาดึงก็เลยขาด ถ้าบ่รีบเก็บก็ย่ามันเน่านะครับ เดี๋ยวจะค่อยเก็บไปนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิสรุปให้เบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอโตเก็บก่อนนะครับ แบตกะสิเบิด เก็บแล้วแล้วสิสรุปให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้หนึ่งตะกร้า กับอีกกองอยู่นี่ น่าจะเป็นสองตะกร้าพอดี ได้สองตะกร้านะครับ หัวใหญ่ๆแต่ซ่อนก็มีนะครับนี่หัวใหญ่ๆหัวใหญ่มาก หัวใหญ่ๆเดี๋ยวเอามาถ่ายรูปก่อนหัวใหญ่ๆ ปลูกปีแรกนะครับ ได้ผลผลิตโอเคนะครับ เป็นที่น่าพอใจ ปีหน้า จะลองปลูกอีกนะครับ ปีหน้าจะปลูกอีก เดี๋ยวเก็บแต่หัวใหญ่ๆมา โอ้ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ทุ่มหนึ่งแล้ว เสียงกิ่งดังแล้ว ปลูกเองกินเอง เลิกงานมากก็มาเก็บนะครับ กระเทียม กระเทียมญี่ปุ่นแพงนะครับ ลองปลูกปีแรกก็ได้ผลอยู่นะครับ อันนี้เลือกแต่หัวใหญ่ๆมาถ่ายรูปนะครับ แต่ลงคลิปหัวหน่อยก็มี หัวเล็กๆก็มีนะครับ หัวเล็กๆก็มี หัวเล็กหัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะตากไว้สวนเนี่ยแหละครับ ได้แห้งก็จะเอาจะเอากลับบ้าน ปลูกปีแรกก็โอเคนะครับ ปีหน้าจะปลูกอีก หัวใหญ่ๆ กระเทียมนินิกู เดี๋ยวจะมามัดนะครับ เก็บแล้วเราจะมัด มัดลองดูก่อน ประมาณเท่าไหร่ดี โอเคไหม ใหญ่ไปหรือเปล่า กระเทียมนะครับ ดินก็ยังติดอยู่นะครับ เอาไว้สิล่ะ ถ้ามันแห้งแล้วมันก็สิ ร่วงเองหรอกมั้ง ปลูกปีแรกนะครับ เห็นผลผลิตสั้นตา เออโยคตา แห้งยานมาติดหัวอยู่นะครับ ยานมันมาติดหัว ถ้าซื้อมาแพงนะครับ เพราะมันติดหัวแล้วก็ดีใจ กระเทียมนี่กินทุกมื้อนะครับ กินทุกวัน กระเทียมพริก ก็เลยคิดว่าเอ้า ในเมื่อกินทุกมื้ออยู่แล้ว เช่าที่ปลูกผักอยู่แล้ว ก็เลยลองปลูกกระเทียมเบิ่ง เพราะปีที่แล้วลองปลูกหอมแดงใหญ่เบิ่งนะครับ ซื้อมาห้าสิบต้น เหลือติดหัวประมาณสามสิบ สามสิบนิดๆเนี่ยครับ ก็เลยว่าเออมันได้ผลผลิตอยู่ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลองปลูกกระเทียม ปลูกจริงจังนะครับ ซื้อปุ๋ยซื้อหยังมาใส่อย่างดี ลงทุนหลายนะครับ กระเทียมญี่ปุ่นแพง เพิ่นก็นำเข้ากระเทียมจีนมาขายแทรกกระเทียมญี่ปุ่นนะครับ กระเทียมจีน อันนี้กีบมันร่วงไปไหนแล้วเนี่ย เก็บมาไม่หมดแน่เลย กระเทียมญี่ปุ่นแพง เขาก็นิยมกินกระเทียมจีนอยู่นะครับ เนี่ยสามมัดตอนแรกว่าจะมาเก็บมืออื่นนะครับ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้หยุด มืออื่นหยุดงาน ว่าจะมาเก็บมืออื่น ก็เลยเอามือนี้เลิกงาน ห้าโมง พระอาทิตย์ยังมาตก ก็เลยแวะมาเลยนะครับ ฝนตกใส่กระเทียมมันก็สิอยากเปื่อยแน่เนาะครับ เพราะมันแห้งแล้ว มันพร้อมเก็บแล้ว ดึงเป็นต้นออกบ่ได้นะครับ ต้องใช้สครับน้อย ขูดน้ำ บ่งั้นขาดนะครับ ขาด โอ้ย จนมืดนะครับ เฮ็ดจนมืด เสร็จแล้วครับ กระเทียมของเรา ซื้อมาปลูกกิโลหนึ่ง เก็บผลผลิต คิดว่าน่าจะได้บ่ต่ำกว่าห้ากิโลนะครับ คิดว่าน่าจะถึงห้ากิโลอยู่ เดี๋ยวมันแห้งจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ